สวัสดีครับ PP Auto ครับผมวันนี้นะครับนางฟ้าเข้าบ้านหนึ่งคันนะครับ Toyota Vios ปี 2004 นะครับตัว E นะครับแต่ก่อนจะชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆมีมาลงขายให้ดูทุกวันครับผมอ่ะมาดูกัน Vios ครับปี 2004 นะครับออโต้ตัวนี้นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับเป็นตัว E ครับเป็น Limited ด้วยภายในลายไม้นะครับตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เนี่ยครับรถสวยเลยนะครับสีสัน 100% ครับไม่มีริ้วรอยแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อ Cosmic ครับ15 นิ้วสวยๆนะครับนี่ฮะ ไฟหลังนี่ก็หุ้มฟิล์มมาด้วยนะครับไม่ได้พ่นสีนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มนะครับเจ้าของเก่าชอบนะครับทำเป็นโคมดำมานะครับเป็น 1.5e นะครับแล้วก็เป็นตัว E Ivory ครับ นะครับแล้วก็เป็นตัว Limited นี่ครับผม แล้วก็มีกระจกหลังเป็นไล่ฝ้าด้วยนะครับเป็นตัวท็อป นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับตัว J ธรรมดาจะเป็นดิสเบรก แค่คู่หน้านะครับหลังเป็นดำแต่ตัวนี้จะเป็นดิสเบรก4ล้อกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตัวไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ มาฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า โอ้โห ติดชึ่งครับผมประตูหน่อย ภายในส่งเข้าประกวดครับ นี่ครับมีตัดหมอกนะครับแล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ฮะสวิตช์ไฟนะครับแล้วก็เป็นตัวลายไม้กันด้วยนะครับแผงประตูสวยสะอาดครับเบาะเบิกก็สะอาดสะอ้านนะครับพวงมาลัยโอเคนะครับเป็นลายไม้ด้วยนี่ครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะสวยสะอาดครับเครื่องเงียบมากนะครับไม่ต้องทำอะไร นะครับนี่ฮะ แผงประตูเรียบร้อยนะครับเบาะเบอะสะอาดสะอ้านนะครับ แผงบนแผงประตูนี่ครับ สวยจริงลายไม้ นะครับตัวนี้นี่มีระบบ central lock ด้วยนะครับ ตอนแรกจะเล่นแต่มอล็อกแล้วจะเดินไกลไปหน่อย นี่ฮะพอเราเข้าไปนั่งปุ๊บนะครับแล้วพอปิดประตูหมดเรียบร้อยทั้ง4บานปุ๊บเนี่ยนะครับพอเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ย นี่ฮะนี่ระบบ central lock จะทำงาน auto นะครับ ล็อกรถเรียบร้อย auto กันเลยทีเดียวนะครับเครื่องเงียบมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย รถสวยอ่ะเงียบสะอาดนะครับ ลืมไปจะขออีกทีได้ไหมเสียงฝากระโปรงมันดังแป้งเหลือเกิน โอ้โหตายแล้ว เสียงนี่ลั่นๆนี่ฮะ เดิมๆบางๆ อ่ะเปิดฝากระโปรงหน่อย นี่ครับ ห้องเครื่องก็สวยงามนะครับ คานสติกเกอร์ก็เดิมๆนะครับ นี่ฮะ โลโก้ก็ยังอยู่นะครับ รถค่อนข้างเรียบร้อยมากๆนะครับ เครื่องเงียบด้วย แล้วก็ไม่แก๊สด้วยรถน้ำมันนะฮะ ปิดฝากระโปรงหน่อย โอ้โห สวยมากคันนี้ ราคาไม่แพงครับ นะครับ แฟนเพจ PP Auto ครับ คันนี้ต้องรีบเลยนะครับผม รถสวยสภาพดี Vios ปี 2004 Auto ตัว E นะครับลายไม้ Limited แล้วก็เป็นตัว E Ivory ด้วย เอาไปแค่ 119,000 บาทพอ เอาไปเลย ขอบคุณครับ